ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อ ใครที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆคนไหนเลยก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ นั่นก็คือ Old Style Lenormand นะคะ เป็นไพ่ จิ๋วจิ๋วจิ๋ว น้องคือ เล็กกว่าพวกพี่ๆนะคะ นี่ เล็กกว่าเยอะมากเลย เล็กกว่าไพ่ Oracle แล้วก็ ไพ่ทาโร่นะคะ นี่เล็กกว่าเยอะเลย แต่ราคาน้องไม่จิ๋วนะ <laughs> เป็นไพ่สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ คือเห็นครั้งแรกแล้วคือแบบชอบมากนะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบหลังไพ่นะ เพราะแบบว่ามัน ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แบบ attractive เราขนาดนั้น แต่ว่าหน้าไพ่เขาค่อนข้างที่จะดึงดูดเรา มากๆเลยนะคะ ก็เลย จัดน้องมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วน้องคือแบบถนัดมือมาก เล็กแค่นี้เอง น่ารักมาก แล้วก็สัมผัส feeling อะไรก็คือดีมากนะ ดีมากเลย โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เรามีการ์ดมาให้เพื่อนๆเลือก 3 ใบอีกเช่นเคยค่ะ การ์ดใบแรกจะเป็นการ์ดใบนี้นะคะ อันนี้เป็นการ์ดใบที่2 แล้วก็การ์ดใบที่3ค่ะ ขอให้เพื่อนๆเลือกการ์ดที่ดึงดูดใจมากที่สุดนะคะ ชอบการ์ดใบไหนเลือกใบนั้น ถ้าใครยังตั้งสมาธิไม่ได้หรือเลือกการ์ดไม่ได้ ขอให้กด pause ไว้ก่อน แล้วเราไปเริ่มกันกับเพื่อนๆกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกองที่1 เรา ขอย้ายมาตรงนี้ก่อนนะ โอเค เรามาดูกันว่า จะมีใครเข้ามาในเร็วๆนี้ไหม Stork Book Sight Dog Lady Anchor Birds Garden และ House ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกัน ในอดีตของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้เจอกับผู้ชายที่เป็นคนรักของคุณ แล้วเขามีความลับ มีการติดต่อสื่อสารกันที่เป็นความลับ ที่สร้างปัญหาให้คุณตามมานะคะ สร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ของคุณ เขาคนนี้เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อันนี้คือในอดีตนะ ปัจจุบันตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ยุติลงแล้ว เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่ามีปัญหากันจากความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร อะไรก็ตาม อาจจะเป็นคุยกับมือที่3หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ ปัจจุบันความสัมพันธ์ยุติลงแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเป็น bad dream สำหรับคุณก็คือจบลงแล้ว จบลงแล้ว แล้วคุณอยากเริ่มต้นใหม่มากๆแล้วค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ ได้เจอคนใหม่ๆ อาจจะเป็นในงานสังสรรค์ หรือการนัดกันระหว่างกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเพื่อนนัดเราไป นัดเรามา ตอนนี้อาจจะเป็นโควิดใช่ไหมคะ <laughs> ตอนไม่ใช่เป็นโควิด ตอนนี้อาจจะติดโควิด เราอาจจะมาเจอกันแป๊บนึง แต่เพื่อนอาจจะแบบ แกขอพาเพื่อนมาด้วยนะคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะคุณอาจจะนัดเพื่อนมาดูหนังที่บ้าน หรืออาจจะไปดูหนังกับเพื่อนที่บ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนก็ เฮ้ย แกมีเพื่อนฉันมาด้วยนะ เฮ้ย แกมีญาติฉันมาด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ดูแล้วเขาคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณนะคะ รู้จักผ่านเพื่อน อะไรประมาณนี้เลยค่ะ มีคนกลางนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณอยู่แล้วก็ได้นะ และความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เขาสามารถให้ความมั่นคงกับคุณได้นะคะ คุณถามหาถึงความมั่นคงในความรัก ความมั่นคงในชีวิต คุณจะได้จากคนคนนี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลย มีความสุข รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนเขาคนนั้นเขาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของคุณ แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่มีผิวขาว ค่อนข้างอวบนะคะ และเป็นคนที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนที่ทุกคนรู้จัก รุ่นน้อง รุ่นพี่ หรือเพื่อนในรุ่นเดียวกันก็รู้จักเขาหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้เป็นคนไม่ชอบพูดนะคะ แต่ชอบทำมากกว่า จะทำให้คุณเห็นมากกว่าพูดว่า เออ ฉันจะทำอย่างนั้น ฉันจะทำอย่างนี้ ไม่ค่ะ เขาจะทำให้คุณเห็นเลย เขาไม่ค่อย คนคนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของตัวเองมากนักสักเท่าไหร่ค่ะ ชอบแสดงผ่านการกระทำมากกว่า คุณจะได้เจอเขาประมาณ 17 วันข้างหน้า 17 วัน 17 อาทิตย์ หรือ 17 เดือน หรือจะเป็นวันที่ 17 ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่ 1 หวังว่าจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เราไปต่อกันกับเพื่อนๆกองที่ 2 กันเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกองที่ 2 คุณเลือกการ์ดใบนี้นะคะ โอเค ขอวางไว้ก่อนนะ เรามาดูกันว่าใครที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ Key Rider Stars Tower Moon Sun Fox Fish และ Crossroads ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอจัดไพ่ก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่2นะคะ คุณจะได้เจอโอกาสที่สำคัญ เป็นโอกาสที่สร้างความสัมพันธ์ที่จะมาทำให้คุณปลดล็อกในทุกๆสิ่ง ปลดล็อกในเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าไพ่นี้มีทั้งแม่กุญแจและลูกกุญแจนะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นแม่กุญแจ คุณอาจจะเป็นแม่กุญแจ แล้วเขาอาจจะเป็นลูกกุญแจที่มาไขปลดล็อกให้กับชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เป็นโอกาสที่สำคัญมาก คือไพ่บอกว่าโอกาสครั้งนี้เป็นโอกาสที่สำคัญและคุณควรคว้าไว้นะคะ ถ้าคุณได้เจอเขา คุณควรคว้าไว้ ห้ามปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ เขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี อาจจะไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัว แต่เขาอะมีหน้าที่การงานที่ดี และอาจจะเป็นถึงขั้นผู้บริหารก็ได้ค่ะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย หรือจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองก็ได้ ควบคุมดูแลกิจการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเขาดูจะมีอายุมากกว่าคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ ไม่ก็เด็กกว่าคุณมากมากๆเลย แต่เรามองว่าตรงนี้เขาจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ผิวสองสีนะคะ รูปร่างท้วม หรือสันทัดก็ได้ค่ะ และมีความหนักแน่นนะ เขาเป็นคนที่หนักแน่นมาก แล้วก็พยายามมองหาความมั่นคงให้กับชีวิต ในหัวเขาจะมีแต่การทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมั่นคงและ ครอบครัว มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอนที่คุณเจอเขาอะ คุณจะโสด โสดสนิทเลยค่ะ คุณจะเจอเขาตอนที่คุณโสด คุณพร้อมที่จะมีคนใหม่ ถ้าคุณมีคนรักหรือมีแฟนอยู่แล้ว แล้วได้เจอเขาเรามองว่าอาจจะไม่ใช่คนนี้นะคะ จะต้องเป็นตอนที่คุณโสดสนิทเลย โสดแบบ เหือดแห้งมานานแล้วเมื่อไหร่ความรักจะมาหาเราสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ และเรามองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ควรที่จะรีบร้อนนะคะ ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า และเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เข้ามาปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ บอกได้คำเดียวค่ะ บอกได้คำเดียวว่าถ้าคุณเจอเขาแล้ว ชีวิตคุณจะมั่งคั่ง ชีวิตคุณจะสุขสบาย เขาให้คุณได้ทุกอย่างเลย ให้คุณได้ทุกอย่างจริงๆ เขา อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนรูปร่างดี ดีแบบดีมาก ดีแบบมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เจ้าเนื้อ เป็นคนที่สันทัด รูปร่างสันทัดหรืออวบก็ได้ รูปร่างท้วมก็ได้ แต่ เขาดูแลสุขภาพตัวเอง เขาดูแลร่างกายตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนเขาพอใจที่เขาจะมีรูปร่างประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ คุณจะได้เจอเขาในอีก 33 วันข้างหน้า หรือ 33 เดือน 33 อาทิตย์ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่2 โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เราไปต่อกันกับเพื่อนๆกองที่3กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกองที่3 คุณเลือกการ์ดใบนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันว่าใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ Bear 3 Man Ring Lady Mountain Cross Whips และ Letter ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอจัดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เรามองว่าจะมีผู้ชายที่ตรงสเปคของคุณเข้ามานะคะ เป็นผู้ชายในแบบที่คุณชอบ ในอดีตคุณชอบผู้ชายแบบไหน ในอนาคตก็จะมีผู้ชายในแบบที่คุณชอบแบบนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้ค่อนข้าง หน้าตาดีทีเดียวนะคะ เป็นคนดูภูมิฐาน เพราะว่าไพ่แมนเนี่ย ของไพ่เลโนมองจะมี2ใบด้วยกันนะคะ ไพ่เลดี้เหมือนกัน จะมีไพ่ที่มีมงกุฎแมนที่มีมงกุฎและไม่มีมงกุฎเลดี้มีมงกุฎและไม่มีมงกุฎ ของคุณได้ไพ่ที่มีมงกุฎทั้ง2ใบเลย เรามองว่าผู้ชายคนนี้ค่อนข้าง หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีทีเดียวเลย และตัวคุณเองก็ค่อนข้างหน้าตาดีด้วยนะ ใช่ คุณจะได้เจอคนรักใหม่นะคะ จะได้เจอคนรักใหม่ๆ แต่ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ จะมี ผู้ใหญ่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์นี้ จะมีปัญหากันตามมา แต่สุดท้ายแล้วปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้ คุณทั้งสองคนจะผ่านไปได้และปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ ใช่ คุณชอบผู้ชายไทป์เดิมๆอ่ะ ชอบอะไรแบบเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ เขา ลักษณะเดิมๆ ผิวเป็นยังไง รูปร่างโครงหน้าเป็นยังไง คุณจะชอบคนแบบไทป์เดิมๆนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณก็จะเป็น คนแบบเดิมๆด้วย ทั้งนิสัย ทั้งหน้าตา แต่ คนที่ผ่านมาเขาจะ ทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็คนใหม่ๆเนี่ย จะเป็นเวอร์ชั่นที่คนเดิมที่อีโมขึ้น <laughs> จะบอกยังไงดี ก็คือเขาเป็นคนใหม่แหละ แต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แต่นิสัยเขา จะแตกต่างจากคนก่อนๆนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ผิวสองสี เป็นคนขี้เล่น แล้วก็ เป็นที่รักของทุกคนด้วย รูปร่างค่อนข้าง รูปร่างผอมนะคะ เป็นคนหน้าตาดี รูปร่างผอม ผิวสองสีค่ะ และค่อนข้าง popular ด้วยนะคะ เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ค่อนข้าง popular เลย คนคนนี้ จะกลายเป็นคู่ชีวิตของคุณในอนาคตนะคะ จะได้ เปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเป็น คู่ชีวิต คุณจะได้แต่งงานกับเขา ใช่ คนคนนี้อ่ะจะเป็นคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ แต่ว่าเรามองว่ากว่าจะได้เจอคนเนี้ยนานมากๆนะคะ คุณอาจจะต้องมีแฟนมาแล้วหลายคน หรืออาจจะต้องรอเขานานมากๆกว่าที่จะได้เจอเขา หรือ กว่าที่คุณจะจีบเขาติด ค่อนข้างนานทีเดียวค่ะ เขาอาจจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ของ ลองคบกัน แต่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจีบติดยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลากับคนคนนี้นิดนึง คุณจะได้เจอคนคนนี้ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ จะได้คุยกัน ผ่านสังคมออนไลน์อะไรเงี้ย มากกว่าการเจอกันแบบ face to face อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าจะได้เจอจากสื่อโซเชียลนะคะ คุณจะได้เจอเขาในอีก 15 วันข้างหน้า 15 อาทิตย์ หรือ 15 เดือน หรือในวันที่ 15 ก็ได้ค่ะ แต่เจอแล้วอย่างที่เราบอกอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าที่คุณจะได้ ขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และก็ใช้เวลาอีกเช่นกันกว่าจะขยับจากความสัมพันธ์ที่ขยับแล้วไปอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ก็คือจากคนคุยไปเป็น แฟนอาจจะต้องใช้เวลา และจากแฟนไปเป็นคนรักก็อีก ใช้เวลาอีกเช่นกัน เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับเพื่อนๆกองที่3 สำหรับวันนี้ก็ ขอทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง GUIDANCE กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ กดเลยกดเลย